เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
อ่าโอเคก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็คือเดี๋ยวออฟตัวชุดฟ้าอันนี้นะก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นเพิ่งทำมาใหม่เลยเพราะว่าจะออฟแยกชิ้นไปใช่ไหมไม่ได้ไปออฟทับกับชิ้นก่อนเพราะว่าเผื่อแบบไอตัวที่เป็นเลเวลสิบพอนก็เก็บไว้รีออฟเป็นสายอื่นได้อะไรเงี้ยก็คือเป็นออฟตัวใหม่ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ออฟเป็นใส่สีฟ้านะเพราะว่าการตัวเองลืมแล้วเผื่อไปย่อยไงถ้าเกิดเป็นสีขาว อ่ะก็จะเป็นตัวนี้แล้วก็หินที่ใช้ออฟนะครับเดี๋ยวหาแป๊บนึง ก็คือเตรียมมาละสองร้อยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาตกละถ้าตอนวันที่เจซื้อมาเนี่ยสองร้อยนี่คือ ห้าหมื่น บาทเลยนะหมายถึงว่าสองร้อยก้อนเนี่ย อ้าวแล้วอยู่ไหนวะเนี่ย แป๊บนึงนะครับ หินออฟปายอน เอ๊ะ เป็นส่วนเสื้อนะครับสองร้อยก้อนอ่านี่นะออฟปายอนสองร้อยก้อนแต่ว่าตอนนี้ถูกลงละ เดี๋ยวเจพาไปดูแป๊บหนึ่งแล้วกัน ตัวหญ้านะครับก็ มันจะอยู่ในหัวข้อเก็บเกี่ยวถูกไหมเก็บเกี่ยวแล้วก็จะเป็นหญ้า ขั้นล่างๆหน่อยนะครับขั้นเจ็ดอ่าตัวนี้นะ คือตอนวันที่ซื้อเนี่ยประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเจซื้อมาแบบราคา max เลยสามเก้าเก้าศูนย์คือมันไม่มีในตลาดเลยแล้วต้อง pre-order ด้วยก็เลยได้ราคา max มาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างตอนนี้เนี่ยเหลือ สามพันสี่ร้อย ใช่ไหมหรือว่าถ้าเกิดใครรอบางจังหวะเงี้ยเห็นมีบางคนแบบว่าปล่อยราคาต่ำสุดก็จะเป็น สองพันเก้าร้อย ครับก็ดีอยู่นะประหยัดได้เยอะเลย อ่าโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับคร่าวๆเดี๋ยวไปลุยกันเลยเดี๋ยวเจจะใช้สูตรคุณบูมแล้วกันนะครับคุณบูมแอมโบเซียแกบอกว่ากดสามคลิกแล้วก็ย้ายแนวทีนึงก็เดี๋ยวเอาตามนั้นเลยคือบางจังหวะคุณบูมก็ดวงดีมากแต่บางจังหวะก็ไม่นะแต่ว่าก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับสามคลิกย้ายแนวนะจัดไป หนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งตอนแรกอะไรก็ได้ถูกไหมสอง เนี่ยขึ้นเวลสอง แล้วก็สาม อยู่เวลเดิมไม่เป็นไรแล้วก็เออจริงๆลืมพาไปดูเลยมันจะมีออฟประมาณนี้นะครับคือจริงๆแอบสุ่มยากกว่าพรนะเพราะว่าคล้ายๆกับว่าหินมันแพงกว่าด้วยใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับว่า stat สี่อันแล้วก็เป็นอย่างอื่นเพียบเลยเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ของพอนเทล่ามันจะมีหก stat ถูกป่ะหก stat หลักไอ้นี่มันมีสิบอันนะเออ ก็ยากอยู่ว่าแต่มันมีอะไรบ้างเนี่ย strength VIT INT luck defense M defense max เอช พี max เอส พี แล้วก็ P damage reduction โอเค ไปลุย สามคลิกย้ายแนว วันนี้อยากได้สักเวลเจ็ดหมดก็สวยแล้วนะ เอาแถวอื่นก่อนแล้วกันนะ หนึ่ง สอง สวยสามขึ้น เออขึ้นรัวๆอย่างเงี้ยครับดีอยู่ สเต็ปแอมโบเซีย ไป หนึ่งสองสาม หนึ่ง สองไอ้อย่างเงี้ยไม่ใช่ละสาม โอเคได้เวลสองสามสองครับตอนนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วมันต้องย้ายแนวเป็นยังไงจะจำไม่ได้อันนี้จะย้ายย้ายไปย้ายกลับไม่ได้ย้ายไปดึงเลยแต่ว่าได้แหละมั้งหนึ่งมันไม่ค่อยน่ากดอยู่แล้วใช่ไหมมาต่อสามคลิกย้ายแนว หนึ่งไม่ได้อยู่ สองโอ้ย สาม โอ้โหยังได้ที่เดิมอยู่ หรือว่าควรจะยอมย้ายไปที่หนึ่งดู
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your equipment with renewed
หนึ่ง สอง สามเฮ้ยรอบนี้ไม่ขึ้นเลยค่ะ ต้องย้ายเปลี่ยนไปแนวหนึ่งบ้างแล้วเจว่าไหนลอง
Let the Rainbow City of Payon's
ดู เอ๊ะทำไมอันนี้มันไม่ขึ้นไปสามสักทีเนี่ย
with renewed color.
หนึ่งสวย สอง สาม โอ้โหไม่ขึ้นอ่ะ อันนี้คือหมดไปจะครึ่งทางแล้วนะ
Let the Rainbow City of
คือสองร้อยก้อนนี่คือ สามหมื่นใช่ไหมไอ้ผู้ผิดสองร้อยก้อนนี่คือห้าหมื่นใช่ปะถ้าเกิดเหลือร้อยห้าสิบก้อนมันก็คือจะเป็นเท่าไหร่อ่ะหนึ่งในสี่อ่ะมันก็คือหมื่นกว่าบาทละหนึ่งสองสาม หนึ่ง ไปได้อยู่ เฮ้ยสวยอยู่ได้สองขั้น เอาว่ะคุณบูม แต่คุณบูมยังไม่ไอ้นี่นี่หว่าคุณบูมยังไม่กลับบ้านนี่
The Rainbow City
คุณบูมไม่ได้ดูอยู่ <laughs> เดี๋ยวไม่งั้นจะขอโค้ด
your equipment with renewed color.
หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สามโอ้ยไม่ขึ้นอีกนิดเดียว ย้ายหลายๆแนวก่อน
Let the Rainbow City of Payon's power
เอาเวลสามแก้เวลสามก่อนแล้วกันนะ
color.
หนึ่งเจรู้สึกไอ้แถวล่างนี่มันขึ้นยากกว่าปะ เออเนี่ยแถวล่างมันไม่ค่อยขึ้นเลยเทียบกับแถวอื่นขึ้นง่ายกว่า แต่ก็ขึ้นอยู่โอเคก็ตอนนี้หมดไปประมาณห้าสิบก้อนก็ตกประมาณหนึ่งในสี่ของ ห้าหมื่น บาทก็คือประมาณหมื่นกว่าบาทละ ก็พอรับได้นะห้าสี่สี่ จัดไปขอแบบอย่างเงี้ยขึ้นง่ายๆจบที่เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่เจพอใจแล้วนะวันนี้แต่มันไม่น่าถึงแน่เลยแล้วมันเริ่มไอ้นี่แล้วไงพอเลเวลห้ามันใช้ทีละเนี่ยใช้ทีละสี่ก้อนละใช้เริ่มเยอะแล้วครับ มาก็จัดไป หนึ่ง สอง สาม <laughs> จบแล้วไม่ขึ้นแล้วอะเอาแก้เวลสี่ก่อนดีกว่า
Your equipment with renewed color.
เฮ้ยสวย เฮ้ยได้อยู่ขึ้นมาเป็นหกอินแล้วสวยสวยสวยชิ้นนี้ได้ หรือว่าจริงๆมันต้องเป็นแนวหนึ่ง เฮ้ยทำไมอยู่ดีแนวสองมันเป็นสีเหลืองอะใครทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยอยู่แนวหนึ่งดีกว่า
Let the Rainbow City of Payon's
อันนี้คือหกสี่สี่เดี๋ยวแก้เวลสี่ก่อนครับกรุณาขึ้นไปขั้นหกทีนะ ห้า ยังไม่ได้แฮะสามคลิกไม่ขึ้นสักขั้นเลย เหมือนมันต้องค่อยๆย้ายแนวหรือเปล่าแนวเดิมซ้ำก็ไม่ได้ ห้าหมื่นนี้ได้พรสิบทั้งตัวไหมไม่ได้ <laughs> พรสิบทั้งตัวก็ ถ้าเกิดไม่ได้หาแบบว่าไม่ได้หาแบบพวกหินเองจากในเกมหรือว่าแบบผสมเลยแบบว่าใช้เงินซื้อล้วนๆเลยซื้อเม็ดใหญ่ล้วนเลยก็คือเกินแสนอยู่ครับสิบทั้งตัวแต่นี่คือราคาในเมสิตนะถ้าเกิดเซิร์ฟอื่นอาจจะได้อยู่ที่แบบว่าราคาย่ามันถูกกว่า ของไอตัวพอนเทล่าเซิร์ฟเนเมซิสหมายถึงว่าเซิร์ฟวาเคลี่มันเป็นราคา max เลยไงครับ กรุณาขึ้นแบบว่าทีเดียวกึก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 ขึ้นเป็นห้าขึ้นเป็นหกเลยนะ หนึ่งไปได้อยู่ สอง สาม ยังไม่ได้แฮะแต่ว่าขึ้นขั้นหนึ่งก็โอเคครับ เดี๋ยว <laughs> มีคนปรับสูตรเองด้วย ยัง ยังไม่ได้ปรับเลยครับเลยครับสามคลิก สามคลิกย้าย ไม่กล้าปรับสูตรนะเดี๋ยวปรับเองแล้วเป็นสูตรตัวเองแล้วเดี๋ยวเจ๊ง
Let the Rainbow City of Payon's power infuse
มา ก็เดี๋ยวแก้ตัวไหนดีอะแก้ Max เอส พี ก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ห้าวิยังโอเคกว่าใช่ปะ หนึ่งสองสามหนึ่ง เอาเป็นห้าอินเลยว่ะถ้าเป็นห้าอินแก้นี้ก่อนแล้วกัน วิสวยเจ็ดไป เฮ้ยได้เจ็ดแล้วว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ สวยอยู่ มันยังใช้หินเท่ากันอยู่มั้งครับเดี๋ยวนะ
Let the Rainbow City of
มันมีห้าใช้สี่เท่ากันใช่ปะโอเคเจ็ด เจ็ดก็ใช้สี่เท่ากันได้อยู่ มาโอเคไปลุยแนวนี้แหละสามคลิกสุดแอมโบเซียสามคลิกย้ายแนว
renewed color.
หนึ่ง ถ้าจบแล้วแอมโบเซียไม่ช่วยอะไรเราเลย จริงๆกดไปก็ได้นะ Max เอช พี หรือว่า Strength ก็ไม่ต่างกันใช่ไหม แปดอินจัดไปครับผม อยากได้อยู่คือถ้าแปดอินจบก็คือแถวแถวนี้เจก็จะไม่แก้มันละเจไปแก้แถวอื่นละ เอาแถวนี้ให้มันออกมาเป็นอินก่อน เดี๋ยวเจบอกเทคนิคให้นี่ดูไอ้นี่ เทพเจ้าแอมโบเซีย เสร็จแล้วกด ยังไงวะเดี๋ยวนะ มันต้องกดยังไงกดส่งกิฟต์ก่อนเพื่อเพิ่มดวงนั่นมันกดส่งยังไงนะ เจก็ลืม อ๋อต้องกดส่งจากหน้านี้ป่ะส่งกิฟต์ กดส่งกิฟต์แอมโบเซียแม็กแล้วเดี๋ยวดวงจะดีเอง ฮึบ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 เรียบร้อย ย้ายแนว
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your equipment with renewed color.
หนึ่ง แงโอ้โหส่งกิฟต์แอมโบเซียทีเดียวแปดมาเลย สอง แต่ไม่เอาเนี้ยเอาแปดอินได้ไหม ฟึบ โอ้โหไม่ได้วะพลังหรือว่าส่งกิฟต์ทีหนึ่งแล้วได้ทีหนึ่งเอาวะสูตรนี้ได้ชัวร์ กดสามครั้งแล้วก็ส่งของให้แอมโบเซียก่อน แต่มันเหลือแต่กิฟต์ไอ้นี่แล้วดิกิฟต์แบบไอ้นี่ไม่ส่งไม่ได้แล้วอ่ะ มีแต่กิฟต์แบบใช้เพชรแล้วจะมีกิฟต์เก่าเหลือไหมเออใช้กิฟต์พวกนี้ เพิ่มทีหนึ่งเรียบร้อยกด
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your equipment with renewed color.
ฮึบ เฮ้ยเก้าเลยว่ะเฮ้ยของจริงว่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยหรือสูตรนี้ดี เดี๋ยวนะแล้วกดอีกสองทีใช่ไหม เนี่ยเก้าอินเฉยเลย ไงแล้วก็อีกคลิกหนึ่ง เจว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้วว่ะคือแค่ส่งกิฟต์ไม่ได้แล้วเดี๋ยวอนาคตเจปริ้นรูปตัวแอมโบเซียแล้วแปะไว้ที่โต๊ะทำงานเลย เฮ้ย ของจริง เนี่ยดูดิได้เก้าแล้วอ่ะ ไม่น่าเชื่อเอาอยู่ไหนเนี่ยเก้าอินแล้วอ่ะ เฮ้ยเอาว่ะ ส่งกิฟต์อองอองอองไม่ได้นี่มันเป็นสูตรสูตรแอมโบเซียครับ ออฟชิ้นใหม่เลย จริงเหรอ เดี๋ยวนะ แก้ชิ้นนี้ก่อนแล้วกันครับ แต่ว่าลูกพี่บอกว่าออฟชิ้นใหม่เลยเหรอ เดี๋ยวเอาเป็นชิ้นนี้ก่อนแล้วกันคุณบูมแล้วเดี๋ยวชิ้นใหม่ค่อยอีกสองร้อยแล้วกันแก้ชิ้นนี้ก่อน แป๊บนึง กิฟเรายังเหลือไหมเนี่ย มาคุณบูมเจขอเลเวลสูงๆสวยๆนะ ต้องเอากิฟอันที่มันแหล่ๆป่ะอันนี้ป่ะเจมีชิ้นเดียว ฮึบ
Let the rainbow
แต่เจ้าตัวบอกว่าออฟชิ้นใหม่นะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจเอาเป็นสองร้อยชิ้นเดียวแล้วกันจะได้แบบว่าสรุปย่ออะไรเงี้ย ฮึบหก ผมไม่ขึ้นแล้วว่ะแย่แล้วว่ะ คือเทพเจ้าบอกให้หยุดแล้วก็ไม่เชื่อไงเลยโดนเลย จบแล้วมันไม่ขึ้นแล้วชิ้นใหม่ก็ได้ ชิ้นใหม่ละกันครับ <laughs> โอเค ชิ้นที่สองนะครับชิ้นแรกคือแบบว่าพอใจมากเลยนะ อันนี้คือหินเจเท่าไหร่วะ เหลือประมาณ เดี๋ยวนะ
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your
ก็คือหมดไปหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ก้อนใช่ไหมชิ้นแรกหมดไปหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ก้อนได้เวลประมาณเนี้ย ก็โอเคอยู่นะไอ้ห้าหกเฉยๆแต่ว่ามีชิ้นหนึ่งทะลุไปเก้าทะลุไปเก้านี่คือว้าวมากเลย ถือว่าเยี่ยมเลยคุ้มอยู่เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดสองร้อยก้อนนี่คือได้หกหกหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ยก็คือถือว่าโอเคแล้วนะอันนี้มีโผล่ไปเก้าชิ้นหนึ่งก็ก็ดีครับดีดีอยู่ไป ทีนี้เหลือยี่สิบสี่ก้อนก็มาสุ่มชิ้นนี้แล้วกันได้นิดนึง มาลุยคอสวยๆสามคลิกสามขั้นไป เดี๋ยวนะ ปึ๊บส่งกิฟต์ กิฟต์ยังมียังส่งได้ ปึ๊บ
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your equipment with renewed color.
มา หนึ่ง สองสาม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอยู่ดีสูตรหมดพลังทำไมอยู่ดีสามคลิกได้แค่ขั้นหนึ่ง ไม่ใช่แล้วแนวสอง เดี๋ยวนะทำไมตะกี้สามคลิกแล้วมันได้แค่ขั้นหนึ่งล่ะ คุณบูมช่วยด้วยคุณบูม เอ้ยเดี๋ยวนะต้องไม่จบแนวสองแค่ต้องไปแนวอื่น แนวสองนี่ไม่ใช่ละ อ้าวเดี๋ยวนะส่งกิฟต์เต็มแล้ว โอเคส่งกิฟต์อันนี้ได้อยู่ เอาแถวอื่นแล้วกันแถวนี้ไหนๆมันก็เป็นเลเวลหนึ่งไปละ
Equipment with renewed color.
เฮ้ยแต่ว่าเป็นหนึ่งอินหมดเลยนะเนี่ยสวยอยู่นะเนี่ย <laughs> ได้อินหมดเลยแต่ว่าไม่ยอมขึ้นเวล อะไรวะเนี่ยพอจังหวะนี้จะไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นเลย
Infuse your equipment with
หนึ่ง
color.
สอง สาม โอเคอยู่ เหลือสามคลิกพอดีเหลือสี่คลิก
Infuse your
แก้นี้ก่อน
color.
เฮ้ย เฮ้ย จบแล้วทำไมสามคลิกมันไม่ขึ้นขั้นสองเนี่ย แย่แล้ว แย่แล้ว สูตรหมดพลังแล้ว หรือว่าตะกี้ไปตีแนวหนึ่ง แนวหนึ่งคืออยู่ค้างเวลหนึ่งเงี้ยเหรอ เฮ้ย แต่ตะกี้สามคลิกไม่ขึ้นสักเวลเลยเหรอ จากหนึ่งไปสองก็ไม่ขึ้น
Let the Rainbow
จังหวะซวยก็ซวยจัดเลย โอเค
infuse your
ก็สุดท้ายของวันนี้นะครับ ขึ้นสองอินสวยๆไป ปั๊บ ฮะ ไม่ขึ้นด้วย เจควรจะไปเปลี่ยนไอตัวผ้าคลุมดีไหมนะ ผ้าคลุมอันนี้ดูไม่ค่อยสวยละ
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.